ครับก็สวัสดีนักเรียนเตรียมทหารทุกนายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูจะมาพูดถึงข้อมูลและการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ก็ต่อจาก สถิติและข้อมูลในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ครับก็มาเริ่มที่อะไรครับ ความหมายก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่ความหมายก่อนนะครับ ข้อมูลหรือ Data นะครับ หมายถึงข้อความที่เกี่ยวข้องกับปริมาณ หรือไม่เกี่ยวข้องกับปริมาณก็ได้ ก็หมายความว่าเป็น เป็น ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวเลขก็ได้ ไม่ใช่ตัวเลขก็ได้ เช่นอายุนะศาสนาเพศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นลักษณะของข้อมูลหมดเลยนะครับ ทีนี้มีอีกคำหนึ่งคำว่าข้อมูลสถิตินะครับ ข้อมูลสถิติ หมายถึงอะไรนะครับ ข้อมูลสถิติจะเป็นข้อมูลที่สามารถนำมาประมวลผล นะหรือวิเคราะห์ด้วยกระบวนการหรือวิธีการต่างๆได้นะครับ หมายความว่าอะไร หมายว่าข้อมูลสถิติเนี่ยก็เป็นตัวเลขก็ได้ หรือไม่เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ แต่มี keyword ก็คือต้องมาทำอะไรครับ ผ่านการประมวลผลหรือวิเคราะห์นะ นะในลักษณะของ ภาพรวมในลักษณะของภาพรวมนะครับว่าอ๋อมันผ่านการวิเคราะห์มาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถึงจะเป็นข้อมูลสถิติได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลนะข้อมูลกับข้อมูลกับสถิติเนี่ย ต่างกันไหม ก็ต่างกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นข้อมูลเชิงเดี่ยวก็ได้ ข้อมูล เชิงซ้อนก็ได้นะครับนะเป็นข้อมูลเดี่ยวๆ เป็นข้อมูล เป็นตัวตัวนะครับ เช่นคะแนนสอบ ของนายกนายขออย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลสถิติเนี่ยจะต้องผ่านการอะไรครับ วิเคราะห์มานะผ่านการวิเคราะห์ ระดับหนึ่งแล้วก็เป็นลักษณะของเป็นภาพรวมนะเป็นภาพรวมนะครับนะเป็นภาพรวม โอเคเนาะ พอเข้าใจนะครับผ่านนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูประเภทของข้อมูลกันนะครับ ประเภทของข้อมูลเนี่ยเราแบ่งเป็นสองลักษณะครับ ก็คือแบ่งตามการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็แบ่งตามลักษณะของข้อมูลนะครับ ถ้าเราแบ่งตามลักษณะของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะก็สามารถแบ่งได้สองแบบก็คือปฐมภูมิและทุติยภูมินะครับ ปฐมภูมิก็คือการเก็บอ่าอ่าคือข้อมูลที่ที่เก็บจากอะไรครับ ที่เก็บจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเลยนะครับ เช่น เราไปสัมภาษณ์เราไปทดลองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนข้อมูลทุติยภูมิก็คือข้อมูลที่มีการรวบรวมไว้อยู่แล้วนะครับ เช่นห้องสมุดหนังสือตำราอะไรต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลทุติยภูมิถูกไหม ถ้าเกิดเราแบ่งตามลักษณะของข้อมูลนะฮะก็จะแบ่งเป็นสองประเภทเหมือนกันนะครับก็คือข้อมูลเชิงคุณภาพนะเชิงคุณภาพข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยหมายถึงข้อมูลที่ บอกเขาเรียกว่าบรรยายสภาพนะบรรยายสภาพนะครับเช่นเพศนะเพศอะไรฮะศาสนาเนาะศาสนา อาชีพอย่างนี้เป็นต้นเนาะอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าข้อมูลเชิงปริมาณนะข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยก็คืออ่าเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะเป็นของตัวเลขนะเป็นตัวเลข นะเป็นตัวเลขที่เป็นไงฮะ ที่คำนวณได้นะครับเป็นตัวเลขที่คำนวณได้ที่วิเคราะห์ได้ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเลขแล้วเป็นปริมาณหมดเนาะเช่นบ้านเลขที่อย่างเงี้ยนะฮะบ้านเลขที่เนี่ยมันต้องมาอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับเพราะว่า ไม่มีใครเอาบ้านเลขที่ไปไปหาค่าเฉลี่ยถูกไหมเป็นตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าไม่สามารถไปคำนวณทางคณิตศาสตร์หรือมีความหมายทางคณิตศาสตร์ได้เนาะ เชิงปริมาณยกตัวอย่างเช่นอะไรครับเช่นอายุนะความเร็วความเร่งนะความสูงอะไรอย่างเงี้ยเนาะนักเรียนก็คงจะคุ้นเคยกับข้อมูลเชิงปริมาณ นะพอสมควรแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลก็แบ่งตามลักษณะตามนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่านนะครับ ทีนี้ อย่างที่ครูบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าสถิติเนี่ยก็เป็นศาสตร์คล้ายๆกับวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีระเบียบวิธีทางสถิตินะครับซึ่งมีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับหมายว่าถ้าเราอยากจะรู้อะไรนะฮะถ้าเรามีปัญหาอะไรที่เราต้องการจะศึกษานะเราก็ต้องไปเก็บรวบรวมก่อนนะเก็บรวบรวมข้อมูล รวบรวมเสร็จมาทำอะไร มานำเสนอคำว่านำเสนอเนี่ยไม่ได้แปลว่า ต้องไปเสนอให้คนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับคือหมายความว่าเอาไปเสนอให้คนอื่นด้วยก็ได้นะครับหรืออาจจะหมายความรวมถึงการจัดระเบียบข้อมูลนะครับเช่นเอาเอาเอาข้อมูลเนี่ยเอามาใส่โค้ดนะเอามาลงไปในระบบฐานข้อมูลเพื่อรอการวิเคราะห์นะฮะซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปอย่างเงี้ยก็ได้นะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพื่อตอบ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับนะเช่นเราจะวิเคราะห์อะไรอ่ะเราจะวิเคราะห์ ความพึงพอใจ เราก็อาจจะไปหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราจะต้องการเปรียบเทียบอาจจะต้องไปใช้พวกสถิติ t-test อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ในสถิติขั้นสูงต่อไปอย่างเงี้ยนะครับเมื่อวิเคราะห์เสร็จนะครับก็จะเป็นผลการวิเคราะห์ซึ่งก็ออกมาเป็นเป็นเอาเป็นอะไรเนี่ยนะฮะทีนี้มันจะไม่มีประโยชน์เลยหรือไม่มีความหมายเลยถ้าเราไม่เอาไปตีความหมายหรือสรุปผลเนาะเพื่อนำไปสู่การสรุปผลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอน หรือระเบียบวิธีทางสถิติก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอนก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลนำเสนอแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ตีความหมายนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ทีนี้เรามาดูว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเนาะเออเราเก็บได้กี่ลักษณะนะ นะอย่างไรบ้างนะครับ ข้อมูลเนี่ยอย่างที่อูบอกก็คือถ้าเราแบ่งเป็นอะไรนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีอยู่สองแบบใช่ไหมแบ่งตามการเก็บรวบรวมข้อมูลก็คือปฐมภูมิก็คือข้อมูลจากแหล่งข้อมูลโดยตรงนะเราอาจจะทำยังไงครับอ่าเนี่ยฮะอาจจะเป็นการสัมภาษณ์ใช่ไหมสัมภาษณ์สังเกตใช้แบบสอบถามอ่าแล้วก็ทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ารวมถึงการทำสำมะโนนะทำสำมะโนสำมะโนหมายว่าเป็นการสำรวจครัวเรือนอย่างเงี้ยนะนักเรียนคงเคยจะได้ยินนะสำมะโนครัวก็คือ อ่าก็คือศึกษาทุกครัวเรือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือไปที่แหล่งข้อมูลโดยตรงเลยนะครับ หรืออีกอันหนึ่งคือการ เก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เป็นทุติยภูมินะอันนี้ก็จะเป็นเอกสารงานวิจัยอินเทอร์เน็ตตำราห้องสมุดอันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะแม้กระทั่ง ในนี้ Google ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นพวกที่เป็นทุติยภูมิซึ่งก็นักเรียนอาจจะต้องใช้วิจารณญาณนะในการในการเก็บข้อมูลในการเอาข้อมูลไปใช้และการอ้างอิงให้ถูกต้องไม่งั้นก็อาจจะต้องผิดกฎหมายผิดลิขสิทธิ์อะไรได้นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ ทีนี้การนำเสนอข้อมูลอย่างที่ครูบอกเนาะว่าถ้าเรา เก็บมาแล้วเราอยากจะให้ข้อมูลเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเราเอามาทำการนำเสนอข้อมูลหรือจัดระบบข้อมูลนั่นเองนะครับก็คือมีสองแบบนะครับ เขาเรียกว่า informal นะครับ informal คือไม่เป็นแบบแผนนะครับก็เป็นลักษณะของความเรียงก็ได้ใช่ไหมความเรียงความเรียงนี่รวมถึงการ การรายงานข่าวก็ได้นะ อาจจะไม่ได้เป็นตัวหนังสือก็ได้นะครับการรายงานข่าวทางวิทยุทางโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกอันนึงก็เป็นลักษณะของกึ่งตารางคำว่ากึ่งตารางหมายว่าให้แยกตัวตัวเลขกับตัวอักษรออกจากกันใช่ไหมแต่ก็ยังไม่ลักษณะของการตีตารางนะยังไม่มีเส้นตารางนะครับก็แยกแค่ตัวหนังสือกับตัวเลขออกจากกันเท่านั้นเองนะครับ ส่วนการนำเสนอแบบแบบแผนนะเป็นแบบแผนนะครับหรือว่า formal นะครับก็มีลักษณะต่างๆนะเช่นเป็นตารางก็ได้นะครับเป็นตารางนะเป็นแผนภูมิแท่งนะหรือเรียกอย่างว่า histogram ก็ได้นะครับเป็นกราฟเส้นก็ได้เป็นแผนภูมิวงกลมหรือ pie chart นะครับแล้วก็เป็น tree diagram นะครับ แผนภาพต้นไม้นะหรือว่าเขาเรียกว่า stem and leaf นะแผนภาพต้นไม้เนาะอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เรียกว่าการนำเสนอเป็นแบบแผนครับก็ทำให้ข้อมูลเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าที่ไม่เป็นแบบแผนนะครับ ผ่านนะ นี่ยกตัวอย่างเนาะอันนี้ก็คือลักษณะของการนำเสนอข้อมูลแบบตารางนะครับอันนี้ก็เรียกว่า ชั่วโมงเร่งด่วนในตอนเช้าของของการอะไรครับการใช้การใช้ทางด่วนนะทางด่วนเอ้ยขอโทษเขาเรียกอะไรใช้ถนนนะเข้าเมืองนะเข้าเมืองนะ ใช่ไหมใช้ถนนเข้าเมือง นะ ในในเขาเรียกทางด่วน ตะวันออกเออวงแหวนตะวันออกใช่ไหมอ่าอย่างเช่นวันจันทร์อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ทำให้เรามองเปรียบเทียบได้ว่าเออที่เราคิดไว้ว่า วันจันทร์น่าจะเยอะ นะปรากฏว่า เออวันวันอื่นๆก็ก็อาจจะเยอะกว่าวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราอยากจะดูภาพรวมเราก็มาดูตรงนี้ใช่ไหมเป็น average นะครับอันนี้ก็เป็นวันราชการเนาะอันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์อันนี้ก็ ก็คือทุกวันทางอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของการนำเสนอข้อมูลทำให้มัน เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับง่ายต่อการเข้าใจนะอันนี้ก็เป็น แผนภูมิแท่งนะฮะแผนภูมิแท่ง นะแผนภูมิแท่งก็อันนี้เป็นเรื่องของการปล่อยนะปล่อยก๊าซ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ในกรุงเทพนะครับก็ ก็เราก็จะได้เปรียบเทียบแล้วอ๋อ รถยานพาหนะที่ นะปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า มากที่สุดก็ก็เป็นรถบัสรถบัสแดงนะที่ที่ไม่มีแอร์นะฮะถ้าเป็นรถบัสที่มีแอร์ก็เป็นตัวนี้นะครับเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยรถบัสแล้วถัดมาก็เป็นตุ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านี่ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลที่เป็นแบบแผนชนิดหนึ่งนะครับ อ่าต่อไปครับเป็นกราฟเส้นนะอันนี้ก็เป็น จี ดี พี นะก็คือเรียกว่ารายได้ มวลรายรายได้ของประชากรถูกไหมฮะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมีความอ่าเป็นอะไรฮะ มันมันเติบโตอะไรแค่ไหนอย่างไรนะครับก็จะทำให้เราเห็นภาพได้นะครับ อ่ะ สุด สุดท้ายนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการนำเสนอแบบแผนภูมิวงกลมหรือพายชาร์ตนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อ ยานพาหนะบนท้องถนนในห้วงเดือนเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็พบว่าอะไรครับ พบว่า เอ่อ private car ใช่ไหมเยอะมากนะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะรองลงมาก็เป็นพวกมอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพว่าโอ้ถ้าเกิดอะไรครับระบบสื่อสารมวลชนดีๆเนี่ยนะครับอ่า private car ก็อาจจะน้อยนะน้อยน้อยลงนะครับลดการใช้ใช้รถใช้ถนน นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะฮะการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับนักเรียนก็จะได้เห็นภาพกระบวนการทางสถิติมากยิ่งขึ้นนะรวมทั้งระเบียบวิธีทางสถิติเนาะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอพอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ